โรงเรียนแม่ตื่นวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์สี่ หมู่ สอง ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการ สุวิทย์ เหลืองทอง ท่านรองผู้อำนวยการ สายพิณ สวนใจ โรงเรียนแม่ตื่นวิทยาคม ได้ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน สอดคล้องกับนโยบายการจัดการการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ โดยมีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ ทำการเพาะปลูกพืชผลตามฤดูกาล โดยปุ๋ยหมักชีวภาพ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีปลูกพืชผัก และสามารถปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน สอง เพื่อให้นักเรียนรู้จักเลือกบริโภคอาหาร และวิธีการประกอบการที่ปลอดภัย กิจกรรมที่ สอง ผ้าทอกะเหรี่ยง หนึ่ง เพื่อสืบสานและถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เกิดความภาคภูมิใจ สอง เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ ตระหนัก และมีส่วนร่วมในกระบวนการเสริมสร้างอาชีพ จากภูมิปัญญาของชนเผ่า เพื่อเกิดการสร้างรายได้ กิจกรรมที่ สาม กาแฟสร้างฝัน คุณธรรมสร้างอาชีพ กาแฟน้ำแม่ตื่น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะและกระบวนการประกอบอาชีพ ด้านการประกอบการร้านกาแฟ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพร้านกาแฟของตนเองได้ โรงเรียนแม่ตื่นวิทยาคม ได้เน้นการส่งเสริมอาชีพสู่ผู้เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างอาชีพ และรายได้ที่เหมาะสม ซึ่งสอดคล้องกับโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร สามารถนำไปประกอบการทำอาชีพ และการใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข